จากเรื่องของการออกกำลังกายแล้วนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของการลงทุนกันค่ะสำหรับ ForeToday นะคะ ที่จัดขึ้นโดย Thailand Full Funnel Agency ค่ะ
ForeToday Agency สัญชาติไทยผู้ปฏิวัติการให้บริการแบบ Full Funnel Agency เปิดเผยทิศทางการตลาดออนไลน์ครึ่งปีหลัง พร้อมระบุ 4 กลยุทธ์พิชิตยอดขาย เข้าใจเข้าถึงผู้ซื้อสินค้าและบริการตัวจริง เพิ่มประสิทธิภาพการลงทุน คาดว่าช่วยให้ภาคธุรกิจมีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 3 เท่า
สำหรับบริการของ ForeToday อะครับเรารับดูแลการตลาดออนไลน์เนาะแล้วก็เน้นยอดขายแล้วก็เน้นเพิ่มลูกค้าใหม่ให้ธุรกิจ อย่างแรกเลยคือเราดูแลเรื่องของตัวเว็บไซต์ให้นะครับหรือว่าการสร้างสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์บน Facebook TikTok เนาะหรือคอนเทนต์บน Lazada Shopee อันนี้เราก็ดูแลให้ อย่างที่2เนี่ยก็คือเราดูแลเรื่องของการยิงโฆษณาให้สินค้าแล้วก็บริการของลูกค้าไปแสดงเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นการติดตั้งการเก็บข้อมูลต่างๆเนาะว่า user เนี่ยเข้ามาจากช่องทางไหน เราสามารถติดตามได้ตั้งแต่คนเห็นโฆษณาจนกระทั่งการเกิดยอดขาย แล้วก็สุดท้ายเลยไม่ใช่บริการ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราช่วยลูกค้าในการเติบโตเนาะเราเนี่ย connect แบรนด์แต่ละแบรนด์เข้าหากัน connect เจ้าของธุรกิจกับเจ้าของธุรกิจเนาะให้เขาเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็สนับสนุนกันเองได้ครับ
จากประสบการณ์ที่ ForeToday ได้มีโอกาสให้คำปรึกษาองค์กรชั้นนำระดับประเทศ คาดการณ์ว่าทิศทางของ Digital Marketing ครึ่งปีหลังของปี 2024 จะเป็นปีที่ทุกองค์กรหันมาให้ความสำคัญกับข้อมูลที่รวบรวมโดยตรงจากผู้บริโภคมากขึ้น และการใช้ประโยชน์จากข้อมูลได้เต็มประสิทธิภาพ